ศิริราชแห่งนี้ นับนานร้อยปีที่กำเนิดมา สานตามรอยพระมหิตลา องค์พระบิดาแห่งชาวแพทย์ไทย
ศิริราชสร้างสรรค์
ศิริราชสร้างสรรค์ศิริราชสร้างสรรค์
ปณิธานร่วมกันยึดมั่นหทั ย บริบาลรักษาทุกผู้ทุกวัย ไร้โรคไร้ภัยสุขกายสรา
พวกเราเหล่า
ล้วนภูมิใจ อยู่แห่งไหน ไกลไกลยังผูกพัน รักเกียรติเชิดชู สถาบัน
สถาบันยึดมั่นปฏิญาณสัญญา ศิริราชเกริกไกร
ศิริราชเกริกไกร
ศิริราชมุ่งไกลสุดฟ้า บริการด้วยคุณภาพพัฒนา ล้ำเลิศวิชาศรัทธาทั่วไทย
สารตามรอยพระมหิตลา องค์พระบิดาแห่งชาวแพทย์ไทย นี่คือส่วนหนึ่งของเพลงศิริราชอันมีความหมายยิ่ง ต่อแพทย์ศิริราชทุกคน ในปีนี้ พวกเราชาวศิริราช ได้กลับหวนสู่บ้านเก่าของเราก็คือศิริราช เป็นพิเศษเนื่องในโอกาสครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีโรงเรียนแพทย์ศิริราช ซึ่งมีกิจกรรมต่างๆมากมาย ขณะนี้ผมอยู่ที่ห้อง Mahidol อดุลเดชบนชั้นที่สี่ของหอสมุดศิริราชครับ ซึ่งปัจจุบันนี้หอสมุดศิริราชได้รีโนเวทจนทันสมัย สู่สากล ผมมีความภาคภูมิใจ ที่เป็นศิษย์เก่าศิริราช เช่นเดียวกับศิษย์เก่าทุกๆท่านครับ วันนี้เป็นโอกาสดีครับที่กว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ท่านของศิษย์เก่าศิริราช ได้มีโอกาสมาพูดเปิดอก พูดถึงความรู้สึกต่างๆ ความประทับใจ และความภูมิใจต่อสถาบัน ศิริราช ในโอกาสที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีโรงเรียนแพทย์ ศิษย์เก่าศิริราชได้คืนสู่เหย้ากันมากมายเป็นพิเศษ ในปีนี้เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ต่อศิษย์เก่าศิริราชรุ่นน้องๆ เนื่องจาก ศิษย์เก่าศิริราชตั้งแต่รุ่น สี่สิบ กว่า อายุปัจจุบันนี้ก็กว่า เก้าสิบ ปี ได้มีโอกาสได้พูดแสดงความห่วงใยต่อน้องๆศิริราชทุกคนครับ
Siriraj แห่งนี้ นับนานร้อยปีที่กำเนิดมา สานตามรอยพระมหิตลา
คืนสู่เหย้าพวกเราวันนี้ เกษมเปรมปรีไม่มีใดเท่า รวมคืนชีวิตบ้านเก่า อดีตความหลังของเราเคยสำราญสร้างเศร้าร่วมกัน ในอดีตต่างเคยศึกษา สุขสมอุราตั้งความหวังมัน เฝ้าเพียรขยันทุกวันตราบจนสมหมายใจกัน
ผมเป็น นักเรียนแพทย์ แล้วสำเร็จแพทย์รุ่นที่ห้าสิบผมยังจำได้ว่าผมจากศิริราชมา เมื่ออายุครบห้าสิบ คือทำงานที่ศิริราชมาหลายปี แล้วสำเร็จออกจากศิริราชมาหกเก้าสิบปี เวลานี้ผมเก้าสิบปีนะครับแล้วเป็นระยะที่ ศิริราช มีอายุถึงหนึ่งร้อยยี่สิบปี ดูมันอยู่ใน ตัวเลขที่ค่อนข้างจะสวยด้วยออกมาจากศิริราชหกสิบปี เวลานี้อายุเก้าสิบ แล้วก็ ศิริราชหนึ่งร้อยยี่สิบ ความจริงผมรู้สึกภูมิใจครับ ที่ได้ว่า มา เรียนเป็นแพทย์ ที่โรงพยาบาลศิริราชตอนนี้ เพราะว่าศิริราชให้อะไรต่ออะไรหลายต่อหลายอย่าง ที่สำคัญที่สุดคือให้ความเป็นคนเนี่ยนะครับ ให้รู้จัก คิด รู้จักกระทำที่ Siriraj ทำให้เรารู้จักธรรมชาติว่าคนเราเนี่ย เกิดมาแล้ว ก็จะต้องเจริญเติบโต จะต้องไปศึกษาเล่าเรียน ต้องมีงานทำ จะต้องมีคู่ครอง แล้วก็ ต่อไปก็จะแก่เขา นั่นคือธรรมชาติของชีวิต ซึ่งมันก็จะต้องเป็นอย่างนี้ และทุกชีวิตก็จะเป็นอย่างนี้และเราก็รู้ดีแล้ว เราได้พบ ธรรมชาติของชีวิตเองด้วยซ้ำเวลาเรียน เราได้พบ คนตั้งครรภ์ เด็กคลอด การเลี้ยงดูเด็ก จนกระทั่งรู้เกิดแก่เจ็บตายเนี่ยอยู่ในมือของเราซะส่วนมาก เพราะฉะนั้นก็น่าภูมิใจว่า Siriraj หรือโรงพยาบาลแพทย์ ให้เราเป็นแพทย์ ที่ดีมาตลอดถ้ามีความคิด อย่างนั้นแล้ว เวลานี้ผมเป็นสุขมากครับ อายุที่เก้าสิบแล้วเนี่ย ผมยังมีความรู้สึกอยู่ว่าคนเราเนี่ยก็มีอย่างเดียวนะ มีที่อยู่อาศัย มีเครื่องนุ่งห่ม มีที่หลับที่นอน ไม่ขาดอาหาร มีที่ถ่ายท้องถ่ายทุกข์ไป ก็นั่นคือความสุขของเราแล้ว จะได้อะไร ความจริงอายุ มากดีแล้วเนี่ย ก็ยัง รู้สึกว่า ยังมีความสุข เขาทุกที ไม่ต้องไปนึกถึงอะไร ในและในชีวิตที่เราผ่านมาเนี่ย เราก็ได้พบทุกสิ่งทุกอย่างมาแล้ว จนกระทั่งถึง เกิดแก่เจ็บตายได้ได้พบมาแล้ว เพราะฉะนั้นก็รู้สึกว่าธรรมดา เพื่อนรุ่นเดียวกัน สำเร็จมาห้าสิบกว่าคน ก็จากกันไปหลายคนแล้ว แต่ก่อนก็บอกว่า คนเราเนี่ย เพื่อนกินหายากเพื่อนตายหายากเพื่อนกินหาง่ายอะไรนี่นะครับ แต่เดี๋ยวนี้ไม่อย่างนั้นครับ พออายุมากๆเราเราจะรู้สึกว่า เพื่อนกินหายากซะแล้ว ไม่ค่อยมาหาเรากินด้วยกันก็ไม่ได้กินไม่เหมือนแต่ก่อนนะ แต่เพื่อนตายนั่น หาได้ง่ายเหลือเกิน มีบ่อยเดี๋ยวก็ได้ยินเสียงว่า ได้ยินข่าวได้ยินบอกแล้วมีคนมาบอกเลย ว่าไปแล้ว นั่นเขาไปสุขแล้ว เราได้พบ ความสุขมาตั้งแต่ เกิด มาจนแก่และเจ็บ จนถึงเนี้ยอีกหน่อยก็ไม่ช้าเราก็ไปที่เดียวกันนะครับ อยากจะบอก ให้ ทุกคนทราบว่า เมื่อเราจากโรงพยาบาลจาก Siriraj มาเนี่ย เราได้เอาของดี ที่สุดติดตัวมาแล้ว คือ อาชีพ เรามีอาชีพที่ดีนะ แล้วก็ทำให้เรา มีเพื่อนที่ดี มีกิจการงานดีมีชื่อเสียงดี มีทุกอย่างทุกอย่างดีทั้งนั้นซึ่งน่าจะภูมิใจนะ ก็อยากจะบอกให้พวก ที่รุ่นต่อๆมาเนี่ย ว่า พวกเขาอื่นตั้งใจเล่าเรียนเถอะ แล้วก็อย่าลืมที่จะ ขนขวาย หาสิ่งซึ่งอาจารย์ก็ไม่ได้สอน จะมีใน Siriraj นะ เราเรียนรู้อีกอะไรต่ออะไรหลายหลายอย่างนะ บางคนเพียงจะเรียนเรื่องแพทย์ ไปเป็นเพียงแพทย์ แต่ไม่รู้หรอกว่าไอ้วิชา การพยาบาลเขาเป็นยังไงมึง ถ้าจะให้ดีแล้วก็ควรจะได้ปฏิบัติในนั้นได้อย่างสมัยก่อนเนี่ย เราพอเป็นแพทย์เราสั่งบอก สวนอุจจาระอะไรต่ออะไรแต่ตัวเองสวนไม่เป็น ใช้ยายังไงไม่เป็น แล้วก็ไม่เคยที่จะรู้ว่าแบบเพียงแต่สั่งตามไป แต่ต้องมีการเรียนรู้ด้วย อย่างน้อยๆเอาง่ายๆไปอย่างนี้ เคยบอกเขาไหมบอกคนไข้ไหมบอก ให้ยาไปกินทีละหนึ่งช้อนโต๊ะหลังอาหาร ใครบ้าง ที่เคยบอกคนไข้ไหมว่าช้อนโต๊ะนี่คืออะไร คนไทย เกือบจะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ไม่รู้จักคำว่าช้อนโต๊ะ คนนึกว่าไอ้ช้อนที่ กินข้าวน่ะนะ คือช้อนโต๊ะ ความจริงนั่นเป็นช้อนหวาน ซึ่งมันเป็นต้องสองเท่าเหมือนที่จะเป็นช้อนโต๊ะ ช้อนโต๊ะไอ้ช้อนช้อนกลาง ช้อนซึ่ง ใหญ่สำหรับกินซุปของเขา ไอ้ของเราพอมันจะกินช้อนบ้างเราไม่ได้ ใช้ไม่ได้ช้อนอย่างนั้นเพราะเราต้องเลียวเล็กนะใส่เข้าไปในปากเลย แต่ของฝรั่งเขา ไอ้ช้อนโต๊ะเขาเอาซด น้ำซุปข้างๆ ข้างๆช้อน เราไม่ได้ก็เลยไปเอาไอ้ส้อม แต่ช้อนหวานเขา มากินเป็นช้อนโต๊ะ คนก็เข้าใจว่าอ๋อไอ้ช้อนที่วางที่ที่บนโต๊ะเลยเรียกว่าช้อนโต๊ะ นั่นก็ไม่ใช่หรือเรียกว่าช้อนคาวก็ไม่ใช่เพราะกินของคาว ความจริงเป็นช้อนหวานครับ นี่เราเคยบอกกับเขาไหม ต้องบอกคนไข้ด้วยอันนี้ อันที่สองง่ายๆก็คือว่า เคยนึกไหม ที่เราบอกแต่คนไข้บอกว่า เอายานี้ไปกินก่อนนอน เคยบอกเขาไหมว่า ไอ้ก่อนนอนนี่เราหมายความแค่ไหน ถามเขาหรือเปล่าก่อนนอนเขานอนกี่ทุ่ม ความจริงเราอยากให้เขากินเราๆตอนสองหรือสามทุ่ม แต่ความจริงคนนั้นนอนตีสี่หรือนอนตีสาม ไปบอกเขาก่อนนอนต้องไปกินตีสี่ ซึ่งเป็นตรงกับที่เราเรียกอย่างนั้นเป็นต้นนะครับ หลายตัวหลายอย่างที่เราจะต้องเรียนรู้ หรือยาน้ำ ซึ่งแน่ละเดี๋ยวนี้ไม่ค่อย มี มีทำยาน้ำนะ ไอ้ยาน้ำน่ะถ้าเป็นตะกอน อย่าเอาไปใส่ตู้เย็นเราบอกเขาไหม ก็ไม่ได้บอก พวก คนไข้เขาก็นึกว่ายาเนี่ยจะต้องเก็บในตู้เย็นเลย เออาก็วางไว้ตู้เย็น แล้วไอ้ <coughs> ยาที่มันเป็นตะกอนน่ะ มันกลายเป็น ถูกความเย็นก็แข็ง กินไม่ได้ เพราะฉะนั้นนี่เป็นอันที่เราไม่ค่อยได้บอก และหลายต่อหลายอย่างที่เราไม่ได้บอกคนไข้แล้วคนไข้ก็ไปทำผิดเพี้ยน เป็นเรื่องที่เราต้องเรียนต่างหากซึ่ง อาจารย์ไม่ได้สอนแต่บางทีเขา พวกพยาบาลเขาสอนเพราะฉะนั้นเราต้องเรียนจากพยาบาลด้วย อย่าไปทิ้งไอ้ที่ของง่ายๆแม้แต่ เรื่องการเรียนแพทย์เราเรียนเยอะแยะเก่งเหลือเกิน แต่ไม่ได้เรียนปัจจุบันพยาบาล อันเล็กๆน้อยๆมีสำคัญมาก คนอย่างไหนที่ต้องใช้เช็ดตัวด้วยน้ำร้อน อย่างไหนใช้เช็ดตัวด้วยน้ำเย็น หมอบางคนไม่รู้หรอกครับ แล้วคนเขาถามแล้วก็บอกอะไรก็ไปเถอะ ก็ใช้ไม่ได้ อยากจะบอกคือว่าเราเรียน อย่าเรียนแต่แพทย์อย่างเดียวเรียนอย่างอื่นด้วย อย่างน้อยที่สุด ผมคิดว่า ต้องทำใจ ให้ดีในการเป็นแพทย์เนี่ย ความสำคัญที่สุด เราเกิดมาเนี่ย ไม่มีความสุขอะไรต่อ มีคนที่รักเรานะ และมีคนที่เรารัก คนที่รักเรานะที่คนที่เรารัก ถ้ามีมากเท่าไหร่นั่นแหละคือความสุขของชีวิตของเราแล้ว Siriraj ให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เราจะเรียนได้ ทั้งเรียนเอง และครูสอน มีทุกอย่างที่นั่นแหละครับ ถ้าใครรู้จักเรียน จะเป็น มีชีวิตที่เป็นคน มี ความสุข และรู้จักชีวิตของคนดี ก็เห็นจะคุยกันเพียงแค่นี้
ในวาระสำคัญ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี โรงเรียนแพทย์ศิริราชแห่งนี้ ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตวิญญาณของลูกหลานชาวศิริราช ขอเชิญชวน ศิษย์ศิริราชทุกท่าน ได้ตอบแทนพระคุณแผ่นดิน ศิริราช และสถาบันการแพทย์สยามบินทราธิราช การแพทย์แห่งแผ่นดิน
อดีตความหลังของเราเคยสำราญสร้างเศร้าร่วมกัน ในอดีตต่างเคยศึกษา สุขสมอุราตั้งความหวังมัน เฝ้าเพียรขยันทุกวันตราบจนสมหมายใจกันชีวิตพลันเริ่มต้นสมปอง เราเป็นสุขได้ดีเหมือนเช่นวันนี้ก็เพราะมีสถาบันคุ้มครอง ได้ทำมาหาเลี้ยงชีพไม่หม่นหมองอีกเพื่อนพ้องมีช่วยเหลือเกื้อกูลกัน พบเพื่อนเก่าพวกเราวันนี้ กระชับไมตรีทวีฝังมัน ห่างไกลอยู่หนใดกันต่างคนต่างรู้ใจกันใจยึดมั่น Siriraj สถาบันของเรา คืนสู่เหย้าพวกเราวันนี้ เกษมเปรมปรีไม่มีใดเท่า ปลุกคืนชีวิตบ้านเก่าอดีตความหลังของเราเคยสำราญสร้างเศร้าร่วมกัน ในอดีตเราเคยศึกษา
Siriraj แห่งนี้ นับนานร้อยปีที่กำเนิดมา สานตามรอยพระ Mahidol า องค์พระบิดาแห่งชาวแพทย์ไทย
Siriraj สร้างสรรค์
Siriraj สร้างสรรค์ศิริราชสร้างสรรค์
ปณิธานร่วมกันยึดมั่นหทั ย